เอาง่ายๆนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาต่อตรงนะครับสวิตช์ขาตั้งข้างในส่วนตรงนี้นะครับ เพื่อความสะดวกสบายนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้รถประจำนะครับไม่อยากดับเครื่องนะครับ อพอเราขาตั้งลงนะครับเครื่องจะดับนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิววิธี ต่อตรงขาตั้งข้างนะครับ ของรถ เกียร์ออโตเมติก ทุกรุ่นนะครับก็ใช้วิธีนี้ ด้วยกันได้นะครับผมโอเค จะทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่าโอเคครับอันดับแรกนะครับผมก็ แนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับที่ มีเวลามากหน่อยนะครับก็ อยากให้ถอดอ่าในกล่องในส่วนกล่อง U-Box ก่อนนะครับเพื่อจะได้ โล่งนะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็ ถอดน็อตไม่กี่ตัวเองนะครับง่ายๆครับ แค่นี้ครับก็ U-Box ก็จะหลุดแล้วนะครับ ก็มีน็อตข้างในกล่อง U-Box สามตัวนะครับ แล้วก็มีน็อต ตรง ตรงตรงนี้นะครับสองตัวนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาเลยนะครับจากนั้นก็จะมาติดสายนะครับ สายปั๊มนะครับชุดปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ แค่นี้นะครับก็เพื่อนๆก็สามารถยกกล่อง U-Box ออกมานะได้เลยนะ ก็จะสังเกตนะครับในส่วน สวิตช์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนเป็นสวิตช์ ขาตั้งข้างนะครับสวิตช์ ที่เขาทำขึ้นมานะครับเพื่อจะมา support ในส่วนเพื่อความปลอดภัยนะครับ บางท่านนะครับใช้รถนะครับบ่อยใช้รถประจำนะครับ ขี้เกียจสตาร์ทนะครับปล่อยไว้แป๊บเดียวนะครับ บางบางท่านนะเอาสวิตช์ขาตั้งลงนะครับมันดับนะครับมัน บางท่านไม่สะดวกนะครับในส่วน วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีต่อสายตรงในส่วนตรงนี้นะครับผม ก็ดึง ปลั๊กตรงตรงนี้ออกมาเลยนะครับ ก็จะออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะมาทำให้เพื่อนๆได้ดูชัดๆเลยนะครับ อ่าตัวนี้ในส่วน สายไฟนะครับผมก็จะเหลือ ในส่วนที่เป็นตัวเคลือบสีขาวไว้อ่าตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็เพื่อป้องกัน อ่า สายไฟลัดนะครับลัดวงจรนะครับ แล้วเราก็จะ นำมา เสียบนะครับในส่วน อ่า ตรงที่เป็น ปลั๊กสอง สองเส้นนะครับสายไฟสองเส้นนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีต่อตรงง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำทำเองได้นะครับผม แล้วก็เสียบ ปลั๊กเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่าอันดับแรกผม เอาขาตั้งขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็มาสตาร์ทดูนะครับ อ่าติดนะครับ อ่า ผมเอาขาตั้งลงแล้วนะครับก็ สังเกตได้ว่านะครับตัวรถยัง ยังยังไม่ดับนะครับก็ในกรณีตัวนี้ก็สามารถช่วย สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ รถใช้ประจำนะครับไม่อยากอ พอเอาขาตั้งลงนะครับเครื่องยนต์มันดับนะครับตัวนี้ก็สามารถช่วยเพื่อนๆได้นะครับ ในกรณีเร่งด่วนนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบก็ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับเยอร์ chanal นะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ นำสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ครับ